สวัสดีค่ะพลอยหอวังค่ะ วันนี้เราจะไปเดินเล่นกัน ไปค่ะ เวลาคนมองเราเขาจะนึกถึงอะไร นึกถึงคนบ้า คนตลก คน energy เยอะๆ ถูกแล้วพลอย energy เยอะ ถูก พลอยว่าการที่ได้ทำในสิ่งที่พลอยรักอ่ะ มันก็เกี่ยวนะ คือพอเราสนุกอ่ะ ไอสิ่งที่เราทำออกมากับตัวงานของเราอ่ะ มันก็สนุกไปด้วย มันก็เลยเป็นที่มาของพลังงานตรงนั้น คือพลอยมีเวลาแบบพักผ่อนของพลอยนะช้อปปิ้งบ้าง อืดบ้างอยู่บ้านอ่ะเมาท์มอยกับเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยมันก็มี ได้เจอเพื่อนๆ ได้อัปเดตชีวิตกัน พร้อมจิบชาอุ่นๆ ขนมอร่อยๆ ไปด้วย ทั้งหอมอโรมาแบบเนี้ยผ่อนคลายสุดๆ เลยค่ะ ช่วงเวลา relax ในความรู้สึกของพลอยนะ มันต้องเรียบง่ายอย่างนี้แหละ ไม่ต้องเหนื่อย ไม่ต้องใช้พลังงานเยอะ แค่มีเพื่อนสนิทที่ไลฟ์สไตล์ตรงกัน กับชาคุณภาพอย่าง Twining แค่สองสิ่งนี้ก็ทำให้พลอยชาร์จแบตได้เต็มที่แล้วค่ะ ดีอะ